เข้ามาแล้ว สวัสดีค่ะ
แม่หอมมาก
หอมเหรอ หอมอะไรคะ มะเขือเทศ อ่ะ อันไหนคือมะเขือเทศหยิบขึ้นมา อันไหนคือกระเทียม
แม่
ขา อุ้ยหกพันคนแล้ว หนึ่งแสนหัวใจหน่อยเร็ว หนึ่งแสนหัวใจ แต่เดี๋ยวให้ยูยูทำส้มตำ หนึ่งแสนหัวใจ เจเจน่ารักมาก พี่บอกขอบคุณค่ะ น้องคนเล็กก็อยู่ในท้องไงจ๊ะ สวัสดีค่ะ พี่ซูอยู่พม่าจ้ะ ไฟบ้านระหว่างบ้านคืออะไรวะ พี่เจนไล่ตีเท่าไรแล้วนี่เบอร์ไล่อยู่ อุ๊ย อะไรเนี่ย อะไรจ๊ะ ชาร์จแบตก่อนนะ แบตจะหมดแล้ว อุ๊ย เจ็ดพันคน สนับสนุนโดยน้ำหอมเจนนี่ โอเค
แม่อยากช่วยตำ
อยากทำแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเรามาแกะอันนี้เทใส่ถ้วยกันก่อน อายุเทใส่ถ้วยค่ะ กุ้ง เอากุ้งเทใส่ถ้วยนี้เลย
มันแกะยังไงเนี่ย
ได้หรือยังคะน้องบิ๊ก
เดี๋ยวยายไปเอาให้
โอเคค่ะ กุ้งเทใส่นี้เลยเนี่ยมันแกะแล้ว เทใส่ถ้วยเลย ว้ายเว้ยหกแล้วหกแล้วอ้วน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  เอาเทมาค่ะ
ไม่ได้
นี่ค่ะ เทมาค่ะ พี่โซกลับมาอีกไหม ไม่มี plan ค่ะ ไม่มี plan กลับมาค่ะ ถ้ากลับมาจะบอกนะจ๊ะ เอาแค่คนที่อยู่ก่อนจ้ะทุกคนจ๋า ตอบทุกวันเลยเรื่องพี่ซูเนี่ย ยูจินเริ่มโตเป็นสาวแล้ว ขอบคุณค่ะ โอ้ยจะแสนใจแล้วนะ เขาบอกว่าทำไมยูจินน่ารักแบบนี้คะ ยูจินคะ ทำไมน่ารักแบบนี้คะ ไหนครกยูจินอ่ะแล้วก็
อยู่ใส่กล่อง
ของอี้เหรอ
แบบนี้ไม่มี
ไม่มีครกนู้นหรอ รีวิวบ้านหน่อย บ้านไหนอะจ๊ะ ถ้าบ้านใหม่ต้องรอก่อนนะคะ บ้านใหม่เจนนี่แจ้งแล้วนะว่าต้องรอก่อนนะคะ เดี๋ยวนัดโอนวันที่สิบนี้ค่ะ แต่ว่าจองไปแล้ว ถ้าใส่นู่นก็ได้ โค้งมัน แบบไม่ต้องตำมันก็อยู่ยั่ว
อ่ะคืออะไรอ่ะ
ค่ะ
คืออะไรอ่ะ
อะไรอะลูก อันนี้เหรอ กุ้งค่ะ กุ้งแห้ง กุ้งแห้ง เขาบอกคิ้วยูจินสวยมาก ขอบคุณค่ะ แม่ก็สวยมาก แร่งตายว่าร่อยร่อยได้เลย โอ้ยแสนหัวใจแล้วเจ็ดพันคน
อ่าหนูไม่อยากทำ
อยากทำเลยเหรอ ยายแป้วกำลังไปเอานุ้นมาให้ค่ะ เช็ดมือกับทิชชู่เปียกก่อนค่ะ เชฟลุกขึ้นค่ะ อ่ะ เชฟลุกขึ้นค่ะ แมลงวันมาแล้ว เดี๋ยวจะไล่มันออกไป ดีใจด้วยนะคะแม่เจนขยันมากขอบคุณค่ะได้น้ำหอมแล้วหอมมากเลยโอ้ นี่ค่ะขออยากตั้งโชว์ค่ะน้ำหอมบางนี้ขายดีค่ะ น้ำหอมขายดีเป็นพิเศษเลย
อยาก อยากน้ำส้มตำอ่ะ
ค่ะยายแป้วเอาที่ทำมาให้แล้วค่ะ โน่นของยูทำในถ้วยนั้นนะคะ
อืม
ของยูทำในถ้วยนั้นแล้วก็ของแม่ก็คือทำในครก โอเค อ่ะยายแป้วใส่อะไรบ้างบอกยูด้วยนะ
เนื้อ
แม่เปิดตะกร้าน้ำหอมหน่อยโอ้ยใครอยากได้น้ำหอมกดหนึ่งค่ะจะจัดโปรให้ราคาปกติสามร้อยเก้าสิบนะบอกก่อนเดี๋ยวจะให้สักกี่บ้านดีวันนี้ ตึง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 พันบ้านจบวันนี้ เริ่มที่ผงชูรสกันเลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะอันนี้ไม่ต้องเยอะนะลูกนะจะได้กินได้โอเค ผงชูรสเสร็จใส่อะไรคะยายแป้ว
ใส่น้ำตาล
ใส่น้ำตาลอันนี้ลูกยายแป้วเปิดให้หลานเลยค่ะ ไว้จะแปดพันคนอุ้ยแมลงวันเปิดตู้หน่อยค่ะเปิดตู้ไล่แมลงวันไปหน่อย อุ้ยมีแต่คนอยากได้น้ำหอมเหรอ ขอดูราคาแป๊บปกติขวดหนึ่งอ่ะสามร้อยเก้าสิบแต่พี่อ่ะ
ไม่ใช่อ่ะ
น้องไม่ใส่
ไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่โอเค
ใส่น้ำปลา
แต่พี่อ่ะ
อืม
มีคูปองอยู่แล้วแต่เดี๋ยวพี่จะให้อีก ตอนนี้มันขึ้นสองร้อยเก้าสิบ เดี๋ยวพี่ให้คูปองห้าสิบบาทหนึ่งพันคนทุกคนอย่าเพิ่งยืนยันน้องบีค่ะมาทางนี้เลยขอคูปองน้ำหอมห้าสิบบาทหนึ่งพันใบ
ค่ะ ได้ค่ะ
รอแป๊บทุกคนตอนนี้ทุกคนกดใส่ตะกร้าเอาไว้แล้วพอราคาลดกว่านี้อีกทุกคนค่อยยืนยันทำไมถึงให้ใส่ตะกร้าไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนไม่ทัน
น่า อยากตำส้มตำอ่ะ
ถ้าอยากตำต้องตำในโน้นได้ไหม ถ้าตำในโน้นต้องยืนค่ะเดี๋ยวหนูไม่ถึง โอเคไหมคะ โอเคไหมคะอันนี้เป็นน้ำหอมเจนนี่นะคะมาใหม่เลยหอมมากนะคะหอมแบบ
ใส่น้ำตาลหน่อย
ตีตุดนายโยก ทำให้อร่อยนะแม่รอกินนะวันเนี้ย
น้ำหอมใช่ไหมคะ
น้ำหอมค่ะหนึ่งแถมหนึ่ง
หนึ่งพันใบ
หนึ่งแถมหนึ่ง
โอเคค่ะ
ทุกคนกดใส่ตะกร้าไว้นะพันบ้านเท่านั้นที่จะกดโค้ดทันอุ้ยสวัสดีเชอรินค่ะสวัสดีค่ะอุ้ยพี่เชอร์เหรอพี่เชอรินเหรอคะอุ้ยพี่เชอร์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เอาไปนึ่งแถมนึ่งค่ะพี่พีเตรียมตัวกดราคาลดค่ะเป็ดพันคนค่ะน้ำหอมเจนนี่วันนี้ลดให้แรงแรง
แม่ส้มตำเร็ว
หนึ่งเก้าจุดสองแปดจ้า
หนึ่งทุ่มจุดสองแปดราคาน้ำหอมมาค่ะทุกคนกดให้ทันนะหมดรอบเดียวได้จริงๆวันนี้ได้รอบเดียวจริงๆแล้วก็ใครอยากได้ booster พี่ยิวเดี๋ยววันนี้จัดให้ขอพี่ยิวไว้แล้วเมื่อกี้ ขอพี่ยิวไว้ห้าร้อยบ้าน ใส่ตะกร้าไว้ค่ะ
ไม่ใช่ให้หนูหน่อย
ใส่นี้ล่ะคะ นี่ค่ะลูก มา น้ำตาลแว่นะลูก ใส่นี้ใช่ไหม เราก็ตักออกมาแล้วเราก็เคาะเคาะเคาะอุ้ยอุ้ยอุ้ย ก็ใส่ลงไป อ่า โอเค นี่เราตำส้มตำกันค่ะวันนี้ ทุกคน สิบเก้าจุดสองแปด แล้ว ตอนนี้สองขวดเหลือ สองร้อยห้า บาท วู้ ได้แค่พันคนนะคะ ได้แค่พันคนนะ อยู่กัน หนึ่ง อยู่กัน เจ็ดพัน กว่าคนเลยอ่ะ อุ้ยตะกร้าฮอตเจ็ดร้อยแล้วอ่ะ กล้องสั่นขอโทษค่ะ อยู่จินตำส้มตำ บีขออันนี้โชว์หน่อยได้ไหมคะ
อะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ มันกดตรงไหนแล้วนะ อ่า ทุกคน พันบ้าน
อยากอยากอยากอันนี้
หมดแล้วหมดเลย
อยากอยากอยากเอาไว้ผีอ่ะ
อ้าว แล้วไม่ตำแล้วเหรอลูก งั้นแม่ตำนะ งั้นแม่ตำแล้วก็พี่พี่ยุขอ iPad อันเล็กให้น้องระบายสีหน่อย
อื
ตรงนี้นะ
ม
ข้างล่างเหรอ ตรงไหน
อยากเอาของพี่
อุ้ยทุกคน
พี่บีอุ้มอ่ะ
ไปไหนคะ
ตอนนี้น้ำหอมนะคะคือ
เดี๋ยวพี่เอา iPad มาให้
พันบ้านแล้วนะ โค้ดหมดอะยัง น้ำหอมมีแค่สีชมพูค่ะทุกคน ว้าย ทุกคนเราจะให้กดแค่แสนเดียวคือพอ เดี๋ยวเจนนี่จะทำส้มตำแล้ว น้ำหอมให้กดแค่แสนเดียวแล้วกัน ยอดถึงแสนเจนนี่จะเอาตะกร้าน้ำหอมลงเลยทุกคน ว้าย ทันกันไหม สองร้อยห้าบาท ทันกันไหมคะ ยังขึ้น สองร้อยห้าบาทอยู่ไหม นี่คือราคาสองขวดนะ ไม่ใช่ขวดเดียว ตะกร้าต่อไปขอส้มเจนได้ไหม พูดตรงนี้เลยว่าได้ ใครอยากได้ส้มเจนไม่ถึงร้อยบาท หลังตะกร้านี้เดี๋ยวจัดให้
เดี๋ยวเรียนมาให้
ส้มเจนไม่ถึงร้อยหลังตะกร้านี้เดี๋ยวจัดให้ค่ะ ส้มเจนสิ้นขาดังมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเรียนขึ้นมา
น้ำชง
อยากไป
มาจ้ามาจ้า ว้ายหกหมื่นแล้ว แสนหนึ่งจบจบ เดี๋ยวจะทำส้มตำอ่าน้ำหอมให้กดแสนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอทำส้มตำแป๊บนะเปลวอืมเอาอยู่ๆให้ยายเนียนได้ไหม
ยายเนียนมาติ
จะทำส้มตำ
ยายเนียน
ยายเนียน ไหนไหนเดียว
ใส่พริก
นี่ตอนนี้ใช้น้ำตาลกับถูรสไปอีกนึง
ใส่พริกสามเม็ด
พริกสามเม็ดอันนี้ทำจริงจังนะทุกคนกดนะน้ำหอมให้กดแค่แสนเดียวนะคะพริกสามเม็ด
กระเทียมหนึ่งกลีบ
กระเทียมหนึ่งกรีบ
ตำเลยค่ะ
ทำเลยเหรอ
จ้ะ
ทำให้เละๆเลยเหรอ
จ้ะ
อืมกลองสั้นนะ <laughs> ทุกคนกล้องสั่น
ยกเลยเนาะ ยกเลย
ว้ายเจ็ดหมื่นแล้ว ทุกคนแสนหนึ่งยังไงแสนหนึ่งยังไงสองร้อยห้าบาทยังขึ้นอยู่นะ บีให้กี่ใบคะเมื่อกี้
หนึ่งพันค่ะ
ให้หนึ่งพันใบนะยังทันอยู่
นะคะยูใส่อันนี้ยูทำให้แล้วก็ยูก็ใส่ให้
ออกมาสิ
อย่าไป
ไหนบอก
อย่าไปด้วย
ฮะ
อืม
จะเอายังไงคะจะตำหรือจะไปตรงนู้น
อืมอืมเบอร์สีตรงนั้น
อ๋อถ้าไปไปถึงก็ไปได้เลยค่ะแม่ไม่ว่า
ดูเขายิ้มแบบมาดู
อืม
อ่ะ
มาดูน้องยิ้มเลย
ใส่ถั่วฝักยาวนิด
ทำเพื่อเราตำตรงอื่นได้ไหม ไว้เมื่อวานตีก็อีเทียมเงิน เดี๋ยวเหลือนโตให้ค่ะกลองมันสั้นก็โตดก็โตดค่ะข้อโตด ทุกคนคะน้ำหอมนะคะหน่วยให้กดเส้นเดียวหน้าราคานี่ยอดถึงแสนเมื่อไหร่เราจะเอาตะกร้าน้ำหอมลงเลยอีกสองหมื่นสาม เอาตายืนปนีโม่ห้ามว่าอย่ายืนอย่างนี้ยืนเลย อีกสองหมื่นสอง อีกสองหมื่นสองค่ะ
ยังไม่กลับเหรอ
คุณได้ได้เลยนะเปล
ถั่วฝักยาวค่ะ
ตัวฝักยาวใช่แต่ไหนคะ
พอดีพอดีนิดนึง
อันนี้เหรอ
จ้าได้แล้วได้แล้ว
อ่า อันนี้เอาแบบกินจริงได้นะไม่เอาหวานหนักนะ
ใส่น้ำปลา
น้ำปลา น้ำปลา
น้ำปลาอยู่ที่ฉัน วันนี้เราทำไข่นะ
ใส่กี่ช้อนคะเย็บเปรี้ยว
เดี๋ยวแป๊บ
อย่าใช้เยอะ
พี่
หนึ่ง
จะได้ยูโดนอะไรมา
นิดนึงอ่ะพอแล้วค่ะ
ยู
สอง
พอแล้วพอแล้ว
แล้ว
ค่ะ
ยูโดนอะไรมา
อ่า สวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ใส่มะนาว
พี่บียอดครบหนึ่งแสนปิดตะกร้าน้ำหอมนะจ๊ะ
ได้ค่ะ
มะนาวมะนาวมะนาว
บอกก่อนว่ายอดครบแสนหนึ่งเราปิดตะกร้าน้ำหอม
เราไม่ขายแล้วนะ
ใช่น้ำมะนาว
จ้ะ
กี่กลีบคะ
เอาสักห้าก็ได้ค่ะตามไป
โอ้
หนึ่ง
โหไม่
ตามไป
ห้ากลีบ
น้อยจัง
มานั่ง
คุณแม่ท้องระวังนะ
ฮะ
ที่มานั่ง
คะ
พี่เนี่ยพี่ช่วยหมามีตรงนี้ได้ไหมคะ
สองแต่เนียนไปน้อยอ่ะนี่
ไปเอาไอ้อะไรแล้วอ่ะโอ้ยทำไอ้นั่นอยู่ค่ะ พับผ้า
ใหญ่ๆเนี่ยที่ไหนไป สาม ถึงได้เลยเลยเดี๋ยว
แล้วก็ใส่กุ้งแห้งกับเอ่อถั่วลิสงคั่ว่
สี ห้าแต่วันนี้ทำส้มตำให้ผัวกินนะคะไม่รู้จะกินได้ไหม อุ้ยแปดหมื่นห้าแล้วน้ำหอมอีกหมื่นห้าปิดตะกร้าค่ะดีใจได้สองร้อยห้าคุ้มมาก
เย
ที่สุดค่ะคุณถูกคุณหนูใส่อะไรนะป้าเป้ว
้ หอมนานไหมคะ
ใส่
กุ้ง
กุ้งแห้งกับเอ่อถั่วลิสงคั่ว
หอมนานแน่นอนบีฝากอ่านเม้นด้วยนะ
ค่ะคุณพี่กินตัวเท่าไหร่อ่ะ
กันไกลได้ไหมยังเอ่ยกันไกล
อ่า ยังค่ะ
ขอกันไกลด้วย ตัวนี้ใช่หมาไหม
ไม่ไม่รู้ได้แล้วก็ได้แล้วได้แล้ว
ใช่หมาไม่เต่ากับเตดังงุ่ม
ตอนนี้ กันไรจะยิงสัก
หอมมากพี่พี่ค่ะแปดหมื่นแปดแล้วน้ำหอมของเรา
ไม่แล้ว
อ่าแล้วไปเอา
กันได้มีข้างบนเลยบอกปะเนี่ย
อยู่เป็นพ่อหน่อย
ใส่เส้นเลยค่ะ
วันนี้ตำตำไทยเหรอ
จ้า
อุ๊ยวันนี้ทำตำไทยอีกหมื่นเดียวนะคะพี่ๆอีกหมื่นเดียวน้ำหอมหอมมากซื้อโปรสองขวดวันนี้
อีกนิดนึง
หนึ่ง
โอเค
ที่ไหนสีมากสีน่ารัก
ได้ค่ะ
ว้าว ยูไม่ทำตำไทยวันนี้ มันน่ากินมากยู ฮะ
ใส่มะเขือเทศนิดนึงค่ะสีสวย
ยูบอกว่ามีตำญี่ปุ่นไหม
ไม่ใช่เราเราเรากินไปที่ญี่ปุ่นนะ
อ๋อ ที่เรากินที่ญี่ปุ่นเหรอใช่เพราะที่ญี่ปุ่นเรากินตำไทยกันลูก
แม่พูดดิ
แม่พูดผิดโอเคแม่ผิดเออแม่นี่ไม่รู้เรื่องบีน้ำหอมอีกเจ็ดพันบาทนะ
แม่พูดผิด วา
น้ำหอมอีกเจ็ดพันบาทเราปิดตะกร้านะ
ย
บอกก่อนบอกก่อน
ยิงนะยิงนะ
ใช่ยิงนะบอกเลย
ไม่ใส่น้ำตาลหรือ
อะไรนะ
ไม่ใส่น้ำตาลหรือ
ใส่แล้ว
ได้ไปอีกเดียวแล้วอยู่
ชิมก่อน
ให้อยู่ยูใส่อ่ะ
ถึงไหม
ขอกันไกรได้หรือยังคะกันไกร
ฮัลโหลจ้า สองทุ่มครึ่ง
มาแล้ว
แม่อยู่จ้าแม่
จ้า
แม่ตลกอ่ะ
ฮัลโหล
ใส่อีกนิดไหม
อยู่บ้านพี่เจนสองทุ่มครึ่ง
อืม
ใส่
ค่ะ
ไม่ใช่ตีใดอะเรียกว่าใช่เลย
น้ำตาล เล่นว่าใส่เลย
ค่ะ
อืม
ค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะซื้อของแม่เจนเต็มบ้านแล้วซื้อไปเลยค่ะลูกสาวค่ะมีโปรโมชั่นวันนี้ ซื้อไปเลยซื้อไปเลย ยอดนะคะอีกสองพันสำหรับน้ำหอม มาเครือตีกันไม่ใช่ตี
ใส่แล้ว
ทุกคน
โอ้ยอีกสามพันอีกอีกสองพันอีกสองพัน
หลังจากนี้นะคะ ส้มเจนไม่ถึงร้อยบาทเตรียมตัวให้กดบีตั้งเวลาพี่ให้กดแค่สามนาทีสองนาทีพอเสียเวลา
ได้อ่ะ
ส้มเจนไม่ถึงร้อยเราจะให้กดแค่สองนาที
เราจะนับหนึ่งถึงร้อยยี่สิบกัน
เอ้ย
<laughs>
น้ำหอมอีกพันเดียว
หมดแล้วว่างไปนั่นแหละบอกแล้ว
วู้
บอกแล้ว
ว่าเราให้แสนหนึ่ง
ใช่
ดูความเข้มข้นของส้มเจน
ไม่ใช่ใช่ อันนี้
แก้ตัว
พูด ใช่
อะไรนะ
ใช่ค่ะมามีพูดผิดอีกแล้วน้ำหอมหนึ่งแสนบาทเรียบร้อยมา
อ๋อไม่ถึง
ส้มเจนเจ็ดซองสำหรับคนไม่เคยกินไม่เคยซื้อบีเตรียมตั้งเวลาปกติสามร้อยเก้าสิบเห็นไหม ราคาที่ควรจะขายคือสามร้อยเก้าสิบแต่วันนี้ให้ไปชิมถือว่าได้ไปฟรีๆเลย
สองนาทีละจ้ะ
สนุ
สองนาทีแล้วปิดเลย
กที่ถามว่าสนุกมาก
ปกติสามร้อยเก้าสิบ
ไม่ร้องไห้ แต่ว่าอยู่กับ
อืม ตั้งไว้ไหมคะ
อ่ะ เก้าสิบเก้าบาทสองนาทีบีถือหน้ากล้องเลย อันนี้สำหรับคนงบน้อยก่อนห่อใหญ่รอแป๊บสำหรับคนงบน้อยแค่สองนาที เก้าสิบเก้าบาทจากสามร้อยเก้าสิบได้เจ็ดซองกินได้เจ็ดวัน เจ็ดวันถ้าไม่เปลี่ยนแปลงไม่ต้องซื้อต่อพี่ เจ็ดวันถ้าไม่เปลี่ยนแปลงไม่ต้องซื้อต่อนะคะสองนาทีหมดปุ๊บเอาตะกร้าลงนะ ได้รับของแล้วกินตอนไหนดีสุดตอนท้องว่างดีสุดค่ะน้ำส้มอร่อยมากมาพี่ถือให้
อืม
อ่ะ อ้าวหายไปไหนละ
หลายร้าน
กดแล้วยังเอ่ยกดแล้วยังเอ่ยนี่อีกหนึ่งนาทีนะคะอันนี้คือให้กดแป๊บเดียวจริงๆคือใครอยู่ในไลน์เนี้ยถือว่าตอนนี้ทัน นะคะให้กดไปเล่นๆนะคะอันนี้คือห่อเล็กสำหรับคนไม่เคยกินเลยชีวิตนี่ไม่เคยกินไม่อยากซื้อมันสักทีวันนี้ต้องซื้อแล้วนะคะอีกหนึ่งนาที อีกหนึ่งนาทีสุดท้ายนะน้าแป้วเอาจานมาแล้วใช่ไหม
โปปรังปรัง
ในระหว่างกดนะคะขออนุญาต เอาส้มตำใส่จานอืมโยยโยยโยยเจนนี่ อุ้ยบาน่ากินน่าวันเนี้ย
ส้มตำแบบ limited
limited
รสชาติไม่ซ้
สามสิบวันรสชาติไม่ซ้ำสักคน อ่ายายแป้วตำต่อให้ป๊าป๊าเลย
ำอีกสามสิบวินะคะ
ส้มเจนกดได้อีกสามสิบวินะสำหรับห่อเล็กนะคะหมดแล้วหมดเลยยายแป้วขยับไปขวานิดนึง นี่ ขอชิมหน่อยนะจ๊ะน้ำหอมหมดใช่ค่ะจัดโปรให้แสนหนึ่งเมื่อกี้ อืม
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 เสียงกรอบร้อย
สิบสามวินาที อืม
หมด
หมดเวลาแล้ว พี่บี
ค่ะ
ห่อใหญ่พร้อมไหม
พร้อมค่ะ ว่ามาค่ะ